ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเด้อค่ะทาง YouTube พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวเป็นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ยายจิ๋มดังไฟต้มบักหมี่ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิซุปบักหมี่สู่พี่สู่น้องกินค่ะ เอาเดี๋ยวมาต้มบักหมี่กันสักก่อนค่ะพี่น้อง เอาใส่หม้อ ยายจิ๋มก็สิเอาไปต้มบัดนี้ ใส่น้ำลงไปค่ะพี่น้อง ต้มให้มันเปื่อยแล้วเราก็จั่งสิมาเลาะออกค่ะนี่เปื่อยแล้วพี่น้อง มาเอาเปลือกมันออกค่ะ พร้อมที่สิตำค่ะพี่น้อง นึ่งข้าว นึ่งข้าวใหม่พี่น้องคะ กินกับซุปบักหมี่ปะโถเข้ากันคัก อ่ามาเตรียมหอมแดงกับบักพริกจี้ซะก่อนค่ะ มื้อนี้ใส่บักพริกหนุ่มค่ะ เสียบบักพริกหนุ่มแล้วก็สิไปจี้ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยก็อยู่หม้องนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ ขั่วงาหอมๆตำพี่น้อง เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นสีเหลืองแล้ว แล้วก็เฮาก็สิเอาไปตำกันค่ะบัดนี้ อ่าบักพริกก็ลอกออก หอมแดงก็ลอกออกพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิมาตำค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิตำใส่ปลาทูค่ะพี่น้อง ซุปบักหมี่ใส่ปลาทูค่ะ ปลาทูยายจิ๋มแกะมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่าตำปลาทูก็แล้วแล้ว ยายจิ๋มก็สิตักออกใส่ถ้วยไว้ซะก่อนค่ะพี่น้อง อ่ะมาตำบักหมี่กันมานี่ค่ะ ตำบักหมี่ให้มันแหลกค่ะพี่น้อง แล้วเราก็จั่งสิไปเอาป่นใส่ค่ะ แล้วก็จั่งสิปรุงค่ะ เอาป่นใส่ลงไปเลยค่ะ เฮาก็สิมาปรุงกันค่ะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไป ใส่ปลาแดกลงไป เนี่ยค่ะ ข้าวคั่ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เคล็ดลับความอร่อยก็คือง่าขั่วเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ผักใส่ลงไปค่ะ แล้วเฮาก็สิมาตำให้มันเข้ากันแล้วก็แล้วค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะ ซุปบักหมี่ยายจิ๋มค่ะพี่น้อง ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟค่ะ อ้าว มาโรยหิมะซะก่อนค่ะพี่น้อง งาขั่วเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง โรยหน้าลงไปมันสิได้หอมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกค่ะ ใส่ผักชีใส่ไอ้สะระแหน่ โปะหน้าไปอีกค่ะพี่น้อง ตามด้วยบักพริกค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายจิ๋มซุปบักหมี่ ซุปบักหมี่ หิมะ หิมะจังไดติ พุ่น เบิ่งง่าเลยพี่น้องยายจิ๋มโรยง่าใส่หน้ามันพร้อมค่ะพี่น้องคะเป็นตาแซ่บบ่มา มาแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ ข้าวเหนียวพร้อม พุ่นน่ะข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้อง มา กินซุปบักหมี่ อืม เอ้ยหอมง่ายพี่น้องคะ กินผักหยังก่อนนะบัดเนี่ย ทั้งผักลวกผักบ่ลวก อ่าพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ